วัดใหม่เจริญศิลป์นาเขา บ้านพนาสวรรค์เฮานาอยู่ ม่วนพ่อแม่พี่น้องสามัคคีกันเลื่อนล้นคนในย่องทั่วตำบลครับสวัสดีครับผมประวินสงกพันธ์นะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับพนาสวรรค์หมู่4นะครับตำบลห้วยหลวงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร สำหรับบ้านพนาสวรรค์นะครับที่ หลังจากนะครับ มีการอบรมนะครับผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในฐานะผู้นำนะครับก็ได้มาขับเคลื่อนนะครับกับหมู่บ้านให้มีการปลูกผักพืชผักสวนครัวนะครับไว้กินเองนะครับเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันนะครับทางอาหารเพราะว่าตอนนี้นะครับโรคระบาดนะครับของโควิด -19 นะครับทำให้เกิดปัญหาของหมู่บ้านฉะนั้นนะครับอบรมนะครับผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแล้วก็ได้พานะครับชาวบ้านนะครับปลูก ผักนะครับพืชผักสวนครัวนะครับตาม หน้าบ้านนะครับหรือว่าตามรั้วต่างๆนะครับที่ อยู่ในที่ดินของตัวเองนะครับเพื่อ เมล็ดพันธุ์พืชนะครับต่างๆนะครับที่ได้มาก็ได้มาจากการแจกจ่ายนะครับจากเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่า ในพื้นเพของหมู่บ้านนะครับส่วนมากก็จะเป็นผักที่เราใช้กินนะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับที่มีการปลูกนะครับ ทางด้านนะครับทาง เกษตรนะครับก็มีการสนับสนุนนะครับเมล็ดพันธุ์พืชอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ดิฉัน ชื่อนางสาวอรพิมประเสริฐพงศ์ค่ะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ที่ชุมชนของบ้านพนาสวรรค์ตำบลห้วยหลัวอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้าง พัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะปี 2564 นะคะก็ได้เริ่มทำกิจกรรมหลังจากการเข้าอบรมเสร็จนะคะมีการนำกิจกรรมมาใช้ที่ครอบครัวของตัวเองนะคะเป็นหลักแล้ววันนี้ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นเข้าโครงการมาใน 1-3 เดือนนี้เราเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมามากนะคะอย่างวันนี้นะคะเราพากันเริ่มลงมือทำยังไงเราจะมีพันธุ์พืชแจกจ่ายพันธุ์พืชก็ต้องเป็นพันธุ์พืชที่ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารตกค้างเพราะนั้นเราก็เลยรวมกลุ่มกันนะคะ ผู้นำทั้งหมด15คนที่อยู่ในโครงการของ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้ร่วมกันลงไปทำศูนย์เพาะกล้าพันไม้นะคะก็จะมีพืชผักหลากหลายชนิดนะคะอย่างที่แปลงเราเนี่ยมีประมาณ30กว่าชนิดเลยนะคะที่เราทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ไม้ยืนต้นอย่างนี้เราจะเก็บรวบรวมให้หมดเสร็จแล้วเราจะเอาลงไปปลูกที่แปลงของตัวเองที่บ้านของตัวเองนะคะแจกจ่ายด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราจะทำกันในช่วงนี้นะคะ
ครับถ้าปิดหมู่บ้าน3 เดือนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า เราได้นะครับมีการปลูกผักนะครับมีการ เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นปลานะครับเป็นไก่นะครับไก่ไข่อย่างนี้คือพืชผลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เราได้ตุนสร้างไว้นะครับ3 เดือนไม่มีปัญหาครับผม